เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้าน
หลายหลาย
อีพ่อใส่ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างชาม ขัดเพิ่นบ่ได้สิถืกตีนเพิ่นอ้ายแพ้วอันนี้มา
กินนี่ คัดเพิ่นก็บ่ได้ใส่ล้างก็ต้องล้าง ถ้วยซ้ำ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ ล้างถ้วยล้างซ้ำเป็นเด็กน้อยแต่เขาฟังความผู้ใหญ่ ล้างให้มันแล้วให้มันเกลี้ยงให้มันทั่ว โอ้ยเนาะเกิดมาเป็นคนจน เดี๋ยวถ้ารวยสิไปซื้อเครื่องล้างถ้วยมาไว้ประจำเฮือน บ่มีอิหยังหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่เกี่ยวกัน เพ้อ
ฝัน เฮาใหญ่ขึ้นมาเฮาต้องหน้าตาดี
เฮาต้อง ดังโด่ง ปีกจมูกเฮาก็น้อยๆปากเฮาก็น้อยๆคือตอนนี้ก็คือเพ้อเฮ็ดหยังบ่เป็นเฮ็ดหยังบ่ถูกแล้วเพ้อหั้นเพ้อนี่ คิดฮอดบ้านหลายหลาย บางเทื่อคิดฮอดบ้านก็นั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้คนเดียว ลมพัดตึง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 กัมพูกระดึงเขตเมืองเลย โอ้ยนอ ยังจำคำที่ไผเอ่ยล้างถ้วยตอนจักทุ่มตอน4 ทุ่ม เข้าเจ้ากะสิอยาก อันข้างบ้านเขาเจ้ากะสิอยากให้ล้างถ้วยเสียงดังหลายอันนี้คือเว้าไปเอง บ่มีไผให้บ่มีไผกล้าให้ เว้าไปซั่นแล้ว อีพ่อใส่ล้างถ้วยบ่ได้มีอิหยังหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย คือเผลอไปเรื่อยเดี๋ยวสิมาร้องเพลงให้ฟังเพลงหยังวะ ช่วงนี้เป็นช่วงเพลงตามใจแฟนคลับนะครับก็คือใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอเข้ามาเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งสากลเอ้าไฟคือดับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งสากลหรือว่าเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะครับก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นโดดแรกแจกแถมครับเดินเข้ามา จูงมือลูกฉุดมือหลานฉุดมือหลานกันเข้ามามันไม่มาก็ฉุดมันมา ดึงมันมาให้มันมาเข้ามาดูดีเจครับดีเจจะร้องเพลงให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเพลงลูกทุ่งผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้าเพลงสตริงครับเพลงอะไรวะเพลงสตริงก็คือร้องเพลงสตริงไม่เป็น เพลงเอียงก็จอยเพลงสตริง เพลงอะไรเดี๋ยวคิดได้แป๊บหนึ่ง เพลงยังเลย นึกว่าพอสกล้องไปแล้ว เพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงครับ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรัก ไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด แล้วก็ร้องต่อไม่ได้ เพลงสากลครับซอมเบซอมเบซอมเบเอเอเอโอโอแล้วก็เพลงลูกทุ่งหมอรำหน้าเวทีครับเริ่มพัดตึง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  กำโหกระดึงเกตเมืองโอเคครับวันนี้ก็ดีเจก็ขอลาไปก่อนกับบทเพลงอะไรก็ไม่รู้แม่ยืนอยู่ข้างหลังยืนมองทำไมก็ไม่รู้นะครับโอเควันนี้ก็จะล้างถ้วยก่อนถ้วยกองเต็มบ้านเลย อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของเราเองนะครับเอฟเฟกต์เป็น ซัมซุงอะไรวะซัมซุงฮีโร่นะครับก็คือ สำหรับวันเอ โนเกียยังซัมซุงสำหรับวันนี้ดีเจก็ขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย